มิงมิงมานี่หน่อย
ค่ะป้านก
มาไปธนาคารให้ป้าหน่อยนะ
ค่ะ
ธนาคารกรุงศรีนะนี่เงินอยู่ในนี้แล้วขับรถดีๆ
ค่ะ
เออไป ฮัลโหลว่าไงมิง
ค่ะป้านก เงินไม่ครบค่ะ
ฮะเงินไม่ครบเหรอขาดเท่าไหร่
ขาด1,000ค่ะป้านก
อ๋อ1,000แล้วมิงถามพนักงานหรือยัง เขาได้นับเครื่องให้เปล่า
นับหลายรอบแล้วค่ะป้านกนับ5รอบแล้วนับทั้งเครื่องทั้งมือเลยค่ะ
ห้ารอบเออไม่ครบเหมือนเดิมโอเคไม่เป็นไรถ้างั้นก็เอายอดตามนั้นเลยนะขาด1,000นะ อ่ะกลับมาได้เลย
ป้านกจะคิดว่าเราขโมยหรือเปล่านะ
ของตีกลับนี่นะ มิ้ง เรามาเช็คของตีกลับไหมอะ ว่ามัน มิ้ง มาดูของตีกลับไหม อ้าว ถามพี่หมวยก็ได้
มิง ตอนเย็นเราเอานี่ไปไลฟ์สดกันเถอะแบบสีสวยมาก
ไม่ไลฟ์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 จะกลับบ้าน
ทำไม
จะกลับบ้าน
เอ้าจะกลับบ้านทำไมอ่ะ
จะกลับบ้านไม่มีอะไรหรอกจะกลับบ้าน
เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
เอ้า
ป้านก มิ้งมันบอกหนูว่ามันน่ะไม่อยากไปฝากเงินให้ป้านกแล้วอ่ะ
อ๋อเรื่องเมื่อกลางวันใช่ไหม่
ใช
เออป้าน่ะตั้งใจจะมาคุยกับมันอยู่แล้วแต่ว่างานมันยุ่งไงเลยยังไม่ได้คุยทำไมหรอมิ้งมันเป็นยังไง
อืม มันนอยทั้งวันเลยมันไม่พูดไม่จากับใครเลยมันคงคิดมากเลยป้านก
อ๋อ อืมอืมอืมไปงั้นเดี๋ยวเดินไปหามันเลย
ค่ะ ค่ะค่ะป่ะ
มิ้ง ค่ะป้านก เออเห็นพี่หมวยมาเล่าให้ป้าฟังเรื่องเงินใช่ป่ะ เออมันเป็นความผิดพลาดของป้าเองคือป้ารีบไงก็เลยไม่ได้เช็คอีกรอบนึงเอาอย่างนี้นะคือคราวหน้าเดี๋ยวป้าจะนับก่อน เสร็จแล้วก็ให้มิ้งนับเราสองคนนับด้วยกันแล้วค่อยให้มิ้งเอาไปฝากมันจะได้ชัวร์เนาะจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายเนาะ เออไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก
คิดเงินค่ะ
เอ้าทำไมได้เอาใส่กระเป๋าคะตะกร้าอยู่ตรงนู้นนะคะมารอบหน้าใส่ตะกร้านะคะ
เอ้ามีตะกร้าด้วยเหรอคะไม่รู้ว่ามี
มีค่ะลูกค้าขอบคุณนะคะ
ป้านกลูกค้าคนเมื่อกี้ขโมยของ
เฮ้อไม่ได้ขโมย
แต่เขาเอาของใส่กระเป๋านิวเห็นจริงๆป้านก
เฮ้อลูกค้าแค่หาตะกร้าไม่เจอถือของแล้วมันหนักก็เลยเอาใส่กระเป๋า
ฮะตะกร้าอยู่หน้าประตูแต่หาไม่เจอ งงมากแม่
โอ้ยเธอ มาขับเปลี่ยนหน่อย ขอนอนสักงีบก่อน
มาเดี๋ยวฉันขับเองไปเธอไปนอนพักผ่อนให้สบายเลยไป
เด้อเขาเบาๆหน่อยดิ
จะนอนก็นอนไปสิ เป็นไงล่ะฝีมือการขับรถของฉันถึงที่หมายก่อนเวลา
โอ้วินหัวจังหวก เธอเราไปเซเว่นแป๊บหนึ่งนะโอ้ยค่อยแหงซั่ว
มิทีนมาถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
โอ้ยขอนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งเธอขับรถยังไงให้เราวินหัวจะอ้วกมากเลย
อะไรฉันก็ขับดีๆแล้วเธอกินอะไรน่ะ
เบยสามรสรัศมีแขได้กินอันนี้สดชื่นขึ้นมาหน่อย
เปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นขึ้นมาเลยนะ
ซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้นี้มีมะขามสามรสด้วยเธอขับรถยังไงให้เราวินหัว เป็นตะสืนมากเลย โว้ เบี้ยวมาก ไปกลับผมสื่นแล้วผมขับเอง
แถมตัวนี้ให้1ซองนะคะ
ขอบคุณค่ะได้ของแถมด้วย แม่ค้าครีมที่แถมให้ไปน่ะฉันแพ้ผื่นขึ้นเต็มเลยดูสิ
ตัวไหนคะขอดูหน่อยค่ะ
ตัวนี้ไงที่แถมให้ไปน่ะผื่นขึ้นเต็มเลยจะรับผิดชอบยังไงเนี่ย
ถ้าแพ้ลูกค้าก็หยุดใช้นะคะบางทีลูกค้าก็อาจจะไม่ถูกกับครีมตัวนี้
ฉันหยุดใช้แล้วแต่ที่มันเป็นผื่นเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง
จะรับผิดชอบยังไงคะแม่ค้าก็แค่แถมให้ไม่ได้บังคับให้ใช้สักหน่อย
เอาพูดแบบนี้ได้ยังไงแถมให้ก็ต้องเอาไปใช้สิถ้าไม่ให้ใช้จะแถมให้ทำไม
มันก็แค่ของแถมอะค่ะถ้าลูกค้าแพ้ลูกค้าก็หยุดใช้
ถ้าเธอไม่รับผิดชอบฉันจะไปฟ้องเธอ
แถมก็แถมให้ฟรีๆใช้แล้วแพ้ยังจะให้รับผิดชอบอีกเหรอคะ
เธอต้องรับผิดชอบสิถ้าเธอไม่แถมหน้าฉันคงไม่แพ้แบบนี้
เออรับผิดชอบก็ได้ป้าจะเอาเท่าไหร่
หน้าอย่างฉันมันควรจะเท่าไหร่ล่ะ
นี่ค่ะ
ฮะ50 บาท
ซื้อครีมทามันก็หายแล้วค่ะหรือจะไม่เอาเหรอคะ
หน้าฉันมีค่าแค่50 บาทนี่เหรอ
ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อแม่
มึงเป็นอีหยังคือเบิดอะไรแต่อยากแค่ทำตัวมันมีชีวิตชีวาเนี่ย
จะให้มีชีวิตสิว่าอีหยังแม่เงินตั้งเป็นแสนจะเอาใส่ไปใส่หนี้เขา
มึงสิไปคิดอีหยังให้มันปวดหัวเดี๋ยวนี้
ก็คือเด็กจังไหนจะพาหลานจะไปร่อนขางทางตีก็เฮ็ดอีหยังจะก็คือบ่คืน
ชมพู่
หยุดเดี๋ยวนี้เอามือออกจากลูกกูเดี๋ยวนี้ออกไปคนรวยขี้ที่อย่ามายุ่งกับลูกกู
ใจเย็นก่อนครับแม่
สิไม่ใจเย็นอีหยังคันว่ามีเงินมาต้องมาใจเย็นอยู่นี่ไปชมพู่เขาไปทำงานมาต้องมายุ่งกับมันเด้อด้วยสไตล์ขี้ที่เงินน้ำแสนนี่ก็บ่มีให้ อย่าให้เห็นมาวนเวียนกับลูกอีกเด้อรวยเลยยิ่งขี้ที่อยู่เฮ้ย
ชมพู่
เธอมาทำไม
ไปกินข้าวเที่ยงกันปะ
ไม่เราเลิกกันเถอะ
ทำไมชมพู่
เราไม่เหมาะกับเธอเธอก็เห็นนี่ว่าแม่เราเป็นยังไง
เรารักกันจะไปสนใจคนอื่นทำไม
คนอื่นที่เธอพูดถึงนะมันเป็นแม่ของเราเราไม่อยากให้แม่เราไปสร้างปัญหาให้ครอบครัวเธอเราขอร้องล่ะต่อไปไม่ต้องมาหาเราอีกนะ
ชมพู่
สวัสดีค่ะคุณชมพู่
สวัสดีค่ะครบ3 วันแล้วเหรอคะ
ฉันเอาใบเสร็จมาให้ค่ะพร้อมสัญญาเงินกู้
ใครเป็นคนจ่ายคะ
ฉันไม่รู้จักชื่อค่ะ เป็นผู้ชายหล่อๆ สูงๆ ผิวเข้มๆ เป็นอิสระแล้วดีใจด้วยนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ เงินทอน1 บาท
ฮัลโหลแม่เฮาบ่มีหนี้แล้วเด้อแม่
ฮัลโหลชมพู่มาซอยแม่แน่เร็วๆแม่ตึกตาไปเร็วมาประกันตัวแม่แน่เร็วๆ
แม่
มามีหนูอยากได้กิฟต์อยากได้รองพื้น
เลือกเลยลูกลูกสาวมามีอยากได้อะไรนะเลือกได้เลยนะจ๊ะ
รองพื้นอยู่ตัวนี้ดังมากเลยนะมามี
มันดีจริงไหมอ่ะ
ดีจริงค่ะมามี
งั้นเอาเลยลูกเท่าไหร่ก็เอาเลยนะอุ้ยตัวนี้ไม่แพงไม่แพง ไปหยิบของเขาให้หยังเอาไปว่างไว้มันสิพัง
แม่หนูอยากได้กิฟ
สิไม่อยากได้กิฟอีหยังไปเอาของเก่าน้องคุณมาใส่
มามีหนูขอดูครีมก่อนนะคะ
เอาเลยลูกแต่อย่าเอาของถูกนะเดี๋ยวมันแพ้
แม่หนูอยากได้ครีม
เรียกหาเบิ้งอันละ10ละ20เป็นซองขันมีบอขันมีก็เอา
เคยใส่แล้วมันแพ้ไหมแม่
สิมาแพ้อีหยังพอเธอน่ะบ่เคยส่งเงินให้มาให้ใส่มีแต่พอน้องอ้ำพุ่นส่งเงินมาให้จากแคนาดาสิมาอยากใส่ครีมแพงๆคือเขานั่นบ่ได้ดอก คิดตังค่ะ อันนี้แยกค่ะ ของน้องอ้ำเท่าไหร่
ถุงนี้ 3,800 ค่ะ
ตังค่ะเท่าไหร่หัน15 บาท เอานะเบิ้งพ่ออยู่บ่มือเฮือนแล้วเอาเงินในกระปุกมาคืนเด้อไปลูก
พี่หมวย
อะไร
ที่เราแพ็คทรีทเมนต์ส่งให้ลูกค้าวันนั้นน่ะจำได้ไหม
เออจำได้ ส่งผิดเหรอ
ไม่ได้ส่งผิดแต่มันแตก
แตกเหรอ แพ็คนี้ขนาดนี้แตกได้ยังไงอะแล้วใครจะรับผิดชอบอะหรือว่าเราต้องรับผิดชอบ เพราะเราเป็นคนแพ็คแต่ว่าป้านกเป็นเจ้าของร้านป้านกก็ต้องรับผิดชอบสิ
หรือขนส่งต้องรับผิดชอบ เพราะว่าขนส่งทำแตก
แล้วใครจะรับผิดชอบล่ะ พี่พีคทำอะไรอ่ะ
เอาไปทำราคาให้ป้านก
เอาไปทำราคาแล้วอ่ะก็เอามาคืนพี่ด้วยนะ
โอเค
เสร็จแล้ว พี่พีคไหนทำเสร็จแล้วจะไปเก็บให้ไงเนี่ย โอ้โหแล้วก็มาเก็บตามตูดตลอดเลยอ่ะ ยังไม่เสร็จจะหนูเดี๋ยวพี่เอาไปเก็บให้
มันจริงนะพี่ เดินมาอีกรอบนึงอย่าให้เห็นวางอยู่บนโต๊ะนะ
จ้า
แม่ค้าเคราตินตัวนี้หมดเหรอ
อ๋อ ตัวนี้ยังไม่หมดนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่
ใช่เหรอที่ฉันใช้อยู่ไม่ใช่กลิ่นแบบนี้นะ
ก็เป็นตัวเดิมนะคะ ลูกค้าแค่เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ให้มันดูแบบใหม่ขึ้นค่ะ
ก็ยิ่งเป็นคนแพ้ง่ายอยู่ ยิ่งใช้แล้วถ้ามันแพ้ขึ้นมาหัวพี่ก็เป็นรังแคสิ ถ้าฉันซื้อไปแล้วฉันแพ้ล่ะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไปซื้อร้านอื่น
เออ ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอ้า พี่หมวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะนิว กินข้าวมาหรือยัง
ยังเลยค่ะพี่หมวย พอดีเมื่อเช้าตื่นสายค่ะ
แล้วกินอะไรไหมอ่ะ เดี๋ยวพี่เลี้ยง เดี๋ยวพี่ซื้อให้สั่งเลย อยากกินอะไรก็สั่งเลยเนาะ
พี่หมวยหนูตื่นสายยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอ่ะ
ทำไมไม่ข้าวมาคะ แล้วก็มาบ่นว่าปวดท้องปวดท้อง มาก็สาย ยังจะมากินข้าวในเวลางานอีก ไม่ได้เรื่องเลย แองเน่เอดสีแดงคุมมันหุ้ยสีฟ้าก็ช่วยลดสิวด้วยนี่
พี่หมวย
อะไร
มาเดี๋ยวติดช่วย
ไม่
ทำไมเดี๋ยวช่วยมา
ว่างหรือไงงานการไม่มีทำจะมาแย่งงานคนอื่นทำเนี่ย
ว่าง
ไม่ต้องแกชอบติดผิดติดหน้าติดหลังอยู่เอามาอยู่นี่
ผิดตรงไหนพี่หมวยอย่ามาใส่ร้าย
ไม่ได้ใส่ร้าย เปิดกล้องดูไหมล่ะ
เปิดสิไปเปิดเลย
พี่เกียจเถียง
ชอบเถียง เถียงค่ะไม่ตกฟาก เอาแอคเนเอทไปใช้ดีกว่า
พี่นิว พี่ดูผอมลงใช่ปะ
ผอมลงมาก
ผอมลงจริงใช่ปะพี่ไม่ได้คิดไปเองใช่ปะ
เอวก็เอสขาก็เล็ก หน้าก็เรียว
เออ พี่ก็ว่าอยู่กางเกงพี่หลวม พี่กับใหม่ดาวิกาใครผอมกว่ากัน
พี่พีผอมกว่า
มาไม่หลอกแกก็พูด เอวเอ็ดหน้าเรียว
โอ้ยสาว
อะไร
จะมาผอมอะไรคะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
โอ๊ยพอสอจะไม่ผอมได้ยังไงดูสินี่กางเกงฉันหลวม
กางเกงหัวมันยืดเธอคิดไปเอง
แต่ขาฉันเล็กลงนะพอสอเธอไม่เห็นหรือไง
มันเท่าเดิมนั่นแหละเธอคิดไปเอง
พี่นิวยังว่าฉันผอมเลย
เขาชมเธอเนี่ยเขามองเธอหรือเปล่า
โอ๊ยฉันผอมก็ว่าฉันผอมสิอิจฉาฉันหรือไง
ชมพู่ป้าฝากอันนี้ไปเติมหน่อยเนี่ยป้าจะไปดูสต็อกข้างหลัง
จ้ะป้าพร
พี่พรคะว่าแต่เป็นมะเร็งเนี่ยผมพี่พรร่วงบ้างไหมคะ
ก็ร่วงอยู่ค่ะเจ๊
อ่ะพี่พรอันนี้แชมพูไบโอเวทลดผมร่วงค่ะพี่พรลองเอาไปใช้ดูนะเจ๊ให้
อุ๊ยเกรงใจจังเลยค่ะเจ๊ขอบคุณนะคะ ชมพู่เดินไปข้างหลังเหรอหยิบตัวนี้ให้ป้าหน่อยนะป้าจะเติม
ป้าพรก็ไปหยิบเองสิ
เจ๊กลับก่อนนะคะ
อ๋อพี่พรเดี๋ยวพอดีว่ามีกับข้าวอยู่ในตู้เย็นค่ะเจ๊สั่งมาให้เป็นกับข้าวเพื่อสุขภาพ
อีกแล้วเหรอคะเจ๊บอกว่าไม่ต้องสั่งเกรงใจค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่พรแม่เจ๊ก็เคยป่วยเจ๊เข้าใจว่ามันเป็นยังไง
งั้นเดี๋ยวพี่เข้าไปเอาก่อน
เจ๊กลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ชมพู่รอป้าแป๊บหนึ่งเด้อ ชมพู่ทำไมไม่รอป้าล่ะ
ว่าแต่คนเป็นมะเร็งก็ต้องใช้เงินรักษาเยอะสิ
หรือว่าเราจะขึ้นเงินเดือนให้พี่พรดีนะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้มีเงินนะ
มีเงินอะไรของแก
ก็เดี๋ยวนี้ใช้แป้งตลับละ300-400เมื่อก่อนเห็นใช้แป้งฝุ่นกระป๋องละ10 บาท
ก็ธรรมดาเพราะฉันไม่ได้ซื้อเองซะหน่อย
มีคนซื้อให้เหรอ
ก็ของป้านกไง เห็นวางอยู่ใต้โต๊ะก็เลยแอบเอามาใช้ ใช้ดีมากเลยนะแกหน้าเนียนมาก
อุ๊ย ถ้าป้านกรู้ป้านกจะไม่ว่าเหรอ เอาแป้งแกมาใช้น่ะ
ก็บอกอยู่ว่าแอบใช้ป้านกจะรู้ได้ไง แกลองใช้ดูไหมล่ะ
หมดอายุเดือน 3 ปี 2023
เฮ้อฉันแอบใช้ไปหลายครั้งแล้วทำไงดีอะ
มันหมดอายุตั้งปี 25
คิดเงินค่ะแม่ค้า
ค่ะ 100 บวก
คิดเงินหน่อยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวคิดให้พี่เขาก่อนค่ะ
387
ลูกค้ารีบเหรอคะ
ค่ะ รีบไปให้อาหารแมว ทอน3 บาท
เท่าไหร่คะ
129ค่ะ
พี่โอนให้1,000แล้วขอทอนเป็นเงินสดได้ไหมคะ แถวเนี้ยหาตู้ ATM ยากมากเลยนะ
นี่ค่ะ 871 บาท
ขอบคุณมากนะคะ
น้องคะ พี่หาตู้ ATM แถวนี้ไม่เจอเลย พี่ขอสแกนเอาเงินสดกับน้องได้ไหมคะ
สแกนเท่าไหร่อะคะ
2,000ค่ะ
หนูมีไม่ถึงเลยอะค่ะพี่วันนี้ขายของไม่ค่อยดีเลย
มีเท่าไหร่คะ
มี1,400อะค่ะ
งั้นก็เอามา1,400ละค่ะ
1,000ได้ไหมคะพี่อีก400หนูขอเอาไว้ทอนลูกค้า
ก็ได้ค่ะ
คิดเงินค่ะ
188ค่ะ
นี่ค่ะ
เอิมพี่ขอทอนเป็นเงินโอนได้ไหมคะ พอดีเงินทอนไม่ถึงอะค่ะ
อะไรอ่ะ ตู้ ATM แถวนี้ยิ่งหายาก แล้วพี่โอนมาให้หนู 812 บาท เศษ 12 บาทหนูจะไปกดยังไง ตู้ที่ไหนกดได้
เอิม
เป็นร้านค้าทำไมไม่เตรียมพร้อมคะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะลูกค้า
เอาเงินคืนมาค่ะ ไม่ซื้อละ